นี่พวกเธออย่าไปเล่นกับแพรนะ
อ้าว ทำไมล่ะ แพรก็เป็นเพื่อนเราเหมือนกันนะ
ก็เมื่อต้นเดือนที่แล้วอ่ะ ฉันกับมิ้วไปปั่นจักรยานผ่านหน้าบ้านแพรมา
ฉันเห็นป้ายสีแดงติดว่าห้ามเข้าด้วยแหละ
ฉันว่าต้องมีคนติดโควิดแน่ๆเลย
ฮะ แบบนี้พวกเราต้องระวังตัวกันแล้วแหละ
ใช่
ใช่ใช่ใช่ สวัสดีเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่เหรอ
แพรเธอเป็นอะไรหรือเปล่า ใครทำอะไรเธออะทำไมถึงทำหน้าเศร้าแบบนั้น
เรามารับใบงาน แต่ทำไมดูเพื่อนๆถึงรังเกียจเราไม่คุยกับเรา
ไม่ได้การและแบบนี้ต้องมีเคลียร์ นี่พวกเธอทำไมถึงทำกับแพรแบบนี้ล่ะ พวกเธอจำที่ครูบอกก่อนปิดเรียนไม่ได้หรอ
โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโรค COVID -19 ที่เรารู้จักกันนะ จะติดต่อกันในระบบทางเดินหายใจ การใกล้ชิด หรือว่าการที่เราไปสัมผัสผู้ที่ติดเชื้อมาโดยตรง ส่วนคนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง พื้นที่สีแดงเข้ม อาจจะต้องทำการกักตัวเป็นเวลา 14 วัน กักตัวในที่นี้เขายังไม่ได้ติดโควิดนะ กักตัวในที่นี้เพื่อสังเกตอาการว่าเขามีอาการผิดปกติอย่างไร ถ้ามีอาการผิดปกติก็แจ้งที่คุณหมอที่อนามัยหรือว่าแจ้งคุณหมอที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะประสานงานดำเนินการต่อไป ทีนี้เราในส่วนของเราเราก็สามารถป้องกันตัวเองไว้ได้ ป้องกันยังไงก็คือ สวมหน้ากากอนามัยหรือว่า หน้ากากผ้า เว้นระยะห่าง 1-2 เมตร แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือต้องล้างมือบ่อยๆ ล้างมือในที่นี้เราจะล้างมือด้วยน้ำเปล่าก็ได้ หรือว่าน้ำสบู่ก็ได้ หรือจะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล ทีนี้เข้าใจกันหรือยังคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามให้ถูกต้องด้วยนะ โอเคไหม โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค
อ๋อ พวกเราจำได้แล้ว
จริงๆ แล้วคนที่บ้านของเราไม่มีคนติดโควิดหรอก เพียงแต่แม่ของเรากลับมาจากพื้นที่เสี่ยง คนที่บ้านเราเลยได้กักตัวกันน่ะ
พวกเราต้องขอโทษเธอจริงๆนะที่พวกเราเข้าใจเธอผิด
จริงด้วย อีกอย่างโควิดก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่พวกเราคิด ถ้าเรามีความรู้เกี่ยวกับมาตรการการป้องกันเชื้อโควิด
รู้แบบนี้แล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องคุยกัน ถามกัน เพราะยังไงอ่ะ เราก็เป็นเพื่อนกันนะ
ใช่ใช่จริงด้วย งั้นวันนี้เราไปส่งใบงานพร้อมกันนะ
เอาสิ
อุณหภูมิของร่างกายปกติ โปรดสวมหน้ากาก อุณหภูมิของร่างกายปกติ โปรดสวมหน้ากาก